นี้เราจะกิน นมโยเกิร์ตสไตล์เซเว่นกันนะจ๊ะ เอาน้ำแข็งเตรียมน้ำแข็งก่อนเลยอันดับแรก เดี๋ยวเราไปทำที่บ้านกันนะคะเพื่อนๆ แข็งใส่ไปเลย จุกๆค่ะจุกๆเดี๋ยวเราจะไปเตรียมใส่นมนี้แล้วก็โยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆสูตรใหม่ลดน้ำหนักกัน สูตรเย็นนะคะ ตอนเย็นเราไม่ต้องกินอะไรนะ ไม่ต้องกินข้าวเลย เราใช้ตัวนี้แทนนะคะ เอาหมดหรือน้ำแข็ง <laughs> ได้แค่นั้น
หมดเมื่อกี้กดไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ
นิดเดียวเองอ่ะ
ดูคนนี้ก็บ่นจะน้ำแข็งนะ
ไม่ครึ่งราคาปะเนี่ย
<laughs> ไปเตรียมแก้วพร้อมเลยนะคะ
โอ้ตาดีหนู
ลองดูกันนะ จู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 เราจะตัดอันนี้กันนะ นี่เราจะมากินของเซเว่นกันวันนี้ กรรไกรก็ขี้เกียจถือมาเนาะ
อืม
กล้วยหอมเย็นชื่นใจจังหอมมากเลย หอมกลิ่นกล้วยนะคะเพื่อนๆ อาหารชื่นใจรอบเย็นกันนะ แล้วก็จะเป็นโยเกิร์ตนะเนี่ย ที่เป็นชิ้นโยเกิร์ตแบบนี้เลย มันจะกินแบบออกอร่อย
ดูจากไหนมา
ดูใน YouTube มา นี่แล้วเราก็ตักใส่เลยค่ะ เห็นไหมข้างหน้ามันก็จะสวยๆนะคะเพื่อนๆ นี่หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้เลย ใส่น้ำแข็งไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆมันจะได้เย็น อาหารลดน้ำหนักมื้อเย็น มาดูหน้าตามัน นี่เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่อย่างนี้นะคะ คนเข้าไป คนเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ตักกินเย็นๆใส่กับน้ำแข็งนี้นะ เหมือนหวานเลยนะ มา อร่อย ลองซื้อไปกินดู